ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ หรือ Sneak Run TH ของเรานั่นเองนะครับ ผมจะมารีวิวรองเท้าวิ่งตัว Limited Edition นะครับ เป็น Nike Zoom Pegasus 35 Turbo นะครับ เป็น Chinese New Year นะครับ เป็น ตรุษจีนนั่นเองนะฮะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาจับกล่องกันเนี่ยฮะ สวยมากนะครับ สวยมาก ตัวนี้มีคอลเลกชันนี้มีอยู่2สีนะครับสำหรับ 35 Turbo มีสีขาวกับสีดำนะครับ สีขาวก็สำหรับสาวๆนะฮะ สีดำก็สำหรับ สุภาพบุรุษนะครับนี่ นะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยนะครับ ตรงผ้าแมสเนี่ยก็จะเป็น ลายแบบ เหมือนกับประเทศจีนนะฮะ ประเทศจีน นะครับ เป็นลายเหมือนกับ จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ สีทองแดงนะครับ ก็จะเป็นสีที่เป็นมงคลของจีนนะครับนี่นะฮะ เรามาตัดด้วยสีดำนะครับ ซึ่งมันทำให้ลายดูโดดเด่นนะครับ โลโก้ Nike นะฮะ ตรงข้างเท้าด้านนอกเนี่ยนะครับ มีแต่ข้างเท้าด้านนอกนะ จะมีรูปที่ เขาเรียกอะไรคารวะกันนะครับ เหมือนกับคนไทยสวัสดีนะฮะ นะครับ ก็จะเห็นในหนังจีนเยอะแยะนะครับ บ้านเรานะฮะ นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นภาษาจีนที่เป็นสีทองนะฮะ ด้านในนะครับ ด้านนอกเนี่ยโลโก้มันจะติดกับผ้าแมส ซึ่ง มันก็จะเหมือนกับลงสีแล้วก็จะมีลายผ้าอยู่นะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยเหมือนกับเป็น ติดลงไปเลยนะครับ เป็นสีทองแบบ จะเงากว่านะครับ เชือกเนี่ยนะครับ เปลี่ยนจากตัว original นะครับ ที่ เชือกเขาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเอาตัว original ให้ดูนะครับ เทียบให้ดูนะฮะ ตัว OG เนี่ยสีเชือกเขาจะเป็นเหมือนเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า แต่ตัว Limited ตัวนี้จะเป็นไนลอนละนะครับ ลายลวดลายซิ่งเนี่ยมันต่างกันนะครับ ของตัวตรุษจีนเนี่ยก็จะมีลาย ข้างในผ้า insole เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นลายนะครับ นะฮะ แล้วก็ นะครับ ตัวนี้ถ้าเท้าไม่บานใส่ตรงไซส์เลยนะครับ ตอนนี้ร้านเรายังพอมีเหลือนะครับ ตัวตรุษจีนนะฮะ ตัวหัวเชือกก็จะเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับตัวนี้อีกทีนึงนะครับ ตัว นี้ ครับ ก็จะต่างกันที่ ลาย นะครับ แล้วก็ เชือกนะฮะเชือกนะครับ จาก Zoom X นะครับ ก็เป็นโลโก้นี่ซะนะครับคารวะ นะฮะ นอกนั้นก็เหมือนกันครับเหมือนกัน ครับ ดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ Nike 35 นะครับ รุ่นนี้สวยมากนะทำออกมาสวยมากๆนะครับ คอลเลกชันตรุษจีนเนี่ยจะมีโอ้โหหลากหลายมากมี Air Max ด้วยนะครับ Air Max แล้วก็ Converse ก็มีนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะครับ นะฮะ คอลเลกชันนี้น่าสะสมมากนะครับ ใครอยาก limited ก็นี่เลยฮะ Nike Pegasus 35 Turbo นะครับ Chinese New Year นะฮะ ก็วันนี้ ร้าน Sneaker and Running Thailand หรือ Sneak Run TH ของเรานั่นเองนะครับขอจบการรีวิวนะครับ Nike Zoom Pegasus 35 Turbo นะครับ เป็นตัว Limited Edition นะครับ เป็น Chinese New Year นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ